นะครับดูครับดู เนี่ย เนี่ย <laughs> ไอ้เสือเข้าใจ ขับแบบนิ่มนวลครับ เคลียร์ดินพี่น้องเพิ่นเคลียร์ดิน ยินเสียงรถครับมาหาคลิปพี่น้อง เพื่อน L50 เนาะพี่น้อง ติดตู้แอร์ครับ ฮึบ เบิ่งรถ ขึ้นกลางเกรดดินครับก็มาถึงกลางแล้วพี่น้องเนาะ L50 เบิ่งมุมต่ำครับ เพิ่นเนี่ยฮะ เคลียร์พื้นที่อย่างก็บ่ฮู้ครับได้ยินเสียงรถมาถ่ายคลิปอย่างเดียวพี่น้อง ได้ยินเสียงรถมาถ่ายคลิป ผู้เฒ่าครับ รอหน้าว่าถือดินนี่พี่น้องพี่ร้อนๆแล้ว รถแรงกว่าง่ายแต่กดนะครับ โอ้พี่น้องเบิ่งครับ ว้า จือมืออาชีพครับรถแรงครับ เคยขับแต่หกล้อครับมัก ขับรถไถมากันนะว่าซั่น นี่ครับรถหกล้อครับ เคลียร์พื้นที่พี่น้อง แรงเว้ยน้องแรงกว่านะเดี๋ยวยังเหยียบคันเร่ง เพื่อน บูบูครับบูนะฮะ เรถแรงรถแรง ไล่ดินลงมาครับ เนี่ย ปึ๊บ หันหัวมาทางนี้แหละครับ ที่เฮ็ดหยังน้อที่นี่ เฮ็ด ที่ซอดินน้องฟอกวะครับ เฮ็ด เฮ็ด แผ่นคล่องกันไหนพี่น้อง เกินมากครับหกล้อครับ เบิ่งล้อหน้าแล้วพี่น้องพวดดินพวดพวดพวด แรงจริงๆพี่น้องแรงจริงๆ น่า เพื่อนไหนเพื่อนยิ้มครับเนี่ย <laughs> โชเฟอร์ยิ้มครับเป็นไงครับ <laughs> นั่น นั่น ค่อยไล่ครับค่อยไล่ ฮะ ปึ๊บ รูดบ่ครับสิรูดบ่ครับ รูดรูดล้อหน้าเขินดินครับ มา ว่า แรงแรง อาจจะบ่ค่อยคล่องครับ เบิ่งคลิปกันนะพี่น้องเด้อ <laughs> ขอบคุณนะครับ